ขอสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ต่อไปจะเป็นเสียงอ่านพระธรรมเทศนา เรื่อง จิตพระอรหันต์ โดยหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน เทศอบรมฆราวาส ณ สวนแสงธรรม กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2532 มีความดังนี้ครับ เราไม่สงสัยและเข้าใจชัดเวลาป่วยหนักๆ เป็นยังไงที่ว่าจิตจะออกจากร่างไปจริงๆ ทุกขเวทนากล้าขึ้นถึง 99% ความรู้อันนี้จะปล่อยเข้ามาหมด ปล่อยความรับผิดชอบนะ เพราะจิตได้ถอดถอนอุปาทานหมดแล้ว เป็นจิตที่บริสุทธิ์สมบูรณ์ล้วนๆ แล้วความผิดชอบทางสัญชาตญาณเป็นยังไง เช่นเวลาเราเดินไปที่ลื่นๆ มันจะหกล้ม แต่จิตจะช่วยตัวเองอย่างเต็มที่ คนมีกิเลสเต็มหัวใจก็ตาม พระอรหันต์ก็ตามนะ จะช่วยเจ้าของอย่างเต็มที่ในเวลานั้น ไม่ยอมให้หกล้มง่ายๆ จนกระทั่งสุดกำลังแล้ว ถึงจะยอมล้ม หรือเดินไปจะเหยียบรากไม้ เข้าใจว่าเป็นงู จะกระโดดทันที นั่นเป็นกิริยาแห่งสัญชาตญาณรับผิดชอบตัวเองของพระอรหันต์ ไม่ใช่อุปาทานที่ต่างกันอยู่ คือจิตของปุถุชนจะร้อนวูบเพราะตกใจกลัว มันจะสะเทือนมากภายในใจ ส่วนจิตของท่านผู้สิ้นกิเลสแล้ว เพียงแต่แสดงอาการแยบๆเท่านั้น เพียงแต่รับทราบว่าจะเป็นอันตรายต่อขันธ์ นี่เป็นกิริยาของสัญชาตญาณผู้รับผิดชอบตัวเอง เป็นอย่างนี้ด้วยกัน ไม่ว่าปุถุชนหรือพระอรหันต์เป็นเหมือนกัน ส่วนจิตที่บริสุทธิ์ล้วนๆแล้วเป็นหลักธรรมชาติประจำใจ คือรับผิดชอบตัวเอง ทั่วสรรพางร่างกาย คือต้องรู้เจ็บรู้ปวด รู้ร้อนรู้หนาว นี่รับทราบตลอด เพียงแต่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ซึมซาบเข้าสู่ใจได้เท่านั้น นี้เป็นหลักธรรมชาติ เป็นอัฐานะ เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ ต้องเป็นอย่างนั้น ไม่ซึมซาบไม่กระเทือนถึงจิต อันนี้เรียกว่าเวทนาจิต ในจิตพระอรหันต์ไม่มี คือไม่มีเวทนาจิต มีเฉพาะเวทนาทางกายอย่างเดียว สุขไม่มีทุกข์ไม่มี ไม่มีร้อนไม่มีหนาว ที่จะเข้าไปสัมผัสภายในจิต เพียงแต่รับทราบเท่านั้น แต่ไม่ซึมซาบเข้าสู่ใจ คือไม่ประสานกัน ทีนี้เวลาจิตถึงขั้นที่จะปล่อยตัวจากร่างกายที่ครองตัวอยู่ คือจะปล่อยความรับผิดชอบ จิตจะหดตัวเข้ามาหมด ตาไม่ใช่ตาบอด เลยบอดไปแล้ว เป็นยังไงเลยบอด คือเหมือนท่อนไม้ท่อนซุงไปหมด ไม่มีความหมายทั้งสิ้นเลย นี่เรียกว่า 99% ถ้า 100% จิตนี้ก็ขยับออกจากร่างนี้ ก็เรียกว่าตายแหละ คือ 99% เตรียมแล้วที่จะออกจากร่างนั้น ก็ออกจากร่าง ถ้าไม่ออกก็ย้อนเข้ามาสู่ความรับผิดชอบ ให้พากันจำไว้นะ จิตดวงนี้เป็นอย่างนี้นะ ลึกลับมาก โดยทั่วไปแล้วจิตนี้ลึกลับมาก แต่ถ้าหลักวิชาของพระพุทธเจ้า ปฏิบัติตามหลักวิชาของพระพุทธเจ้าและรู้ตามท่านแล้ว จะไม่มีอะไรลึกลับเลย พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ยังไง ใจจะทะลุถึงกันถึงกัน เพราะทรงสอนไว้แล้ว เพราะทรงทะลุมาแล้วถึงมาสอนโลก จึงไม่มีอะไรที่ผิด เรียกว่า สวากขาตธรรม เราสวดอยู่ทุกวันว่า สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วชอบแล้ว คือชอบอย่างนี้เอง ปฏิบัติเข้าไปก็ยอมรับเรื่อยไปเลย นี่เราหมายถึงจิตที่จะออกจากร่างนะ ทีนี้เวลาจิตหมดความรับผิดชอบนะ ทุกขเวทนาในร่างกายจะมีมากขนาดไหน ถึงขนาดที่ว่าจะอยู่ไม่ได้เวลานั้น ทุกขเวทนาทั้งหมดดับไป พร้อมกับร่างกายหมดความหมาย ตาหูจมูก ร่างกายเป็นท่อนไม้ท่อนซุงฉันใด ทุกขเวทนาก็ไม่มีฉันนั้นเหมือนกัน เป็นอันว่าระงับหมด จะเหลือแต่ความรู้เท่านั้น ถ้าขยับก็ไป ผู้รู้จะไม่มีทุกขเวทนาทางกายให้รับทราบเลย มันดับหมด ขณะเดียวกับร่างกายหมดความหมายนั่นแล ความรับผิดชอบของจิตจึงหดตัวเข้ามาในจุดจุดเดียว ถ้าว่าจุดนะเข้ามาอยู่ในนั้น ร่างกายหมดความหมายไปเลย ไม่มีคำว่าเจ็บว่าปวด ได้ยินโน่นนี่ไม่มี ดับหมดทวารนี่ เหลือแต่ความรู้เท่านั้น ถ้าขยับก็ไป คนเราถ้าหากว่ามีสติอยู่แล้ว เวลาจะตายจริงๆ ทุกขเวทนาทางกายจะต้องดับหมดก่อนเวลาจิตออกจากร่าง ส่วนพวกเรามันไม่เป็นอย่างนั้น มันทิ้งเนื้อทิ้งตัว ตกเตียงตกที่นอนและวุ่นวายตั้งแต่ยังไม่ตาย ยังไม่จวนจะตายก็ดิ้นไปก่อนแล้ว มันเป็นอย่างนั้นนะ นี่เราไม่อยากพูดไปมาก มันกระเทือนลูกศิษย์หลวงตาบัวนั่นแหละ มันไม่ไปไหน มันติดตรงนี้แหละ พูดได้แค่นั้น นี่พูดถึงเรื่องจิตตภาวนามันสำคัญมากอย่างนี้นะ เวลาท่านอยู่ในป่าเขา ท่านมาปรุงมาคิดยุ่งอะไรกับอยู่กับยา เวลาจำเป็นจริงๆ ใจท่านจะหมุนติ้วเข้ามาข้างในเลย เป็นอะไรก็ตาม ท่านจะไม่กลัวคำว่าเป็นว่าตาย ดูความจริงเท่านั้นว่าเป็นยังไง เอาให้ถึงขีดถึงแดนในเวลายังไม่ตาย ดูกันให้ชัดเจน เวลาตายแล้วก็หมดวิสัยที่จะดู เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วกำลังจิตของท่านผู้บริสุทธิ์จะเด่นผึ่งๆเลยนะ เรื่องความทุกข์ทั้งหลายจะไม่มีอำนาจเหนือจิตเหล่านั้นเลย จิตนั้นจะฟอกตลอด เพราะฉะนั้น ท่านจึงว่าโรคหายได้ด้วยธรรมโอสถคือการพิจารณา เวลาตายก็ตายอย่างอาจหาญ ยกตัวอย่างท่านอาจารย์กู่ของเราที่ท่านไปเสียที่บ้านโคกกะโลง ท่านคงเป็นโรคมะเร็งนั่นแหละ เขาว่าเป็นฝีหัวปลาไหล เป็นอย่างนี้นานแล้ว และหนักๆเข้าท่านก็บอกว่าไม่ไหวแล้วนะ จะไม่ไหวแล้ว ผมจะไปเร็วๆนี้ ท่านนั่งให้พระประคองอยู่ แล้วให้หมู่เพื่อนทั้งหลาย ทำความเข้าใจกับตัวเองให้ดีนะ ท่านสอนย่อๆ ขอให้อบรมใจให้ดีเถอะ จะไม่มีอะไรกระทบกระเทือนถึงจิตเลย ขอให้ทำจิตให้ดีนะ และเวลาผมตายไปนี่ อย่าเข้าใจว่าผมตายไปนะ ผมที่แท้จริงไม่ได้ตายนะ นี่เป็นแต่ธาตุสลายตัวไป เพราะหมดกำลังของมัน เอาละนะ ไปแล้วนะ เท่านั้นแหละ ท่านก็ไปเลย ฟังสิ จิตที่รักษาตัวเองได้ดีเป็นอย่างนั้น นี่แหละพระพุทธเจ้าสอน ถ้าถึงขั้นนี้แล้วไม่มีคำว่าเสียหาย ไม่เป็นไปอย่างอื่น คือเชื่อตัวเองได้เลยเต็ม 100% ไม่มีสงสัยอะไรเลย อันไหนที่ไม่ดีมันก็พังของมันไป ความรู้อันนี้ฉิบหายเมื่อไหร่ ตายแล้วเกิด เกิดแล้วตาย มีแต่ความรู้อันเดียวนี่แหละ ทุกข์ก็ทุกข์แสนสาหัส ยอมรับว่าทุกข์แต่ไม่ฉิบหาย ไม่มีอะไรไปทำลายจิตให้ฉิบหายได้เลย นี่แหละตัวที่พาให้เกิดให้ตายคือตัวนี้เอง แต่เรามันไม่รู้จึงพาให้เกิด กิเลสปิดครอบไว้อย่างมืดมิดปิดทวาร เกิดมาเท่าไรก็ไม่รู้ ตายมาเท่าไร ทุกข์ยากลำบากมาเท่าไร สุขขนาดไหน ก็ไม่รู้ว่าตัวเองเคยเป็นมาอย่างนั้น ทีนี้พอเปิดสิ่งที่ปิดไว้ออก ก็โล่งไปหมด พอถึงขั้นรู้มันก็เปิดไปหมด ไม่เคยรู้เคยเห็น ก็รู้ก็เห็นขึ้นมา ในใจดวงนั้น จะว่ายังไงเรื่องของตัวเองนั่นเอง มันเกี่ยวโยงกับจิตนี้ไปหมด เหมือนกับว่าเรายื่นแขนออกไป โน่นนี่ก็แขนของเรา นี่มันอย่างมาถึงกันและกัน เพราะมันรู้นะสิ ความรู้เป็นอย่างนั้น เวลาถึงขั้นจิตบริสุทธิ์แล้ว ย่อมขาดจากเครื่องสืบต่อทั้งสิ้น ถึงจะรู้ก็ตามก็ขาดจากกัน ทีนี้จะไม่มีเงื่อนต่อกันสืบต่อไปข้างหน้าอีก กำหนดดูข้างหน้า มันก็รู้ชัดอยู่ในวงปัจจุบันนี่เสีย คือไม่มีอะไรเป็นเงื่อนต่อกันต่อไปอีก เพราะรู้ในวงปัจจุบันนี้หมด คือไม่มีอะไรเป็นเงื่อนต่อไปอีก แล้วที่จะเกิดตายเกิดตายอย่างที่เคยเป็นมาแล้ว เป็นไปไม่ได้แล้ว เพราะขาดจากกันหมดแล้ว วงปัจจุบันนี้ท่านก็ไม่ยึด นั่นถึงเรียกว่ารู้แท้ ในวงปัจจุบันท่านก็รู้เท่า ท่านไม่ยึด นั่นก็รู้แล้วว่าอันนี้เป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ไม่มีอะไรที่จะมาสืบต่ออีกแล้ว นั่นท่านรู้อย่างนั้น ธรรมพระพุทธเจ้าสอนให้รู้อย่างนั้น ทีนี้เวลาดับไปก็มีแต่ธาตุสี่นี้แตกกระจายไป จิตที่บริสุทธิ์ก็ออกตามความบริสุทธิ์ของตน ไม่ได้ออกไปเพื่อศูนย์ ฟังสิ เวลาไม่บริสุทธิ์ก็อยู่ตามธรรมชาติที่ไม่บริสุทธิ์ แต่ไม่สูญ จะถูกความทุกข์ความลำบากลำบนทับถมขนาดไหน จิตนี้ก็ไม่ฉิบหายแม้เป็นทุกข์ ก็เหมือนไฟจี้เรานี่ มันไม่ตายแต่ก็เป็นทุกข์ ใครอยากให้ไฟจี้ล่ะ ลูกศิษย์ลูกหาคนไหนอาจหาญอยากให้ไฟจี้เกินครู เราไม่อาจหาญนะ ไฟจี้มันเจ็บ มีลูกศิษย์คนไหนบ้าง เอาไฟจี้ด้วยความอาจหาญ มันไม่ตาย แต่ไม่กลัวมีไหม ไม่มี มีแต่กระโดดหนีก่อน กลัวไฟจี้ นั่นแหละมันทุกข์ มันไม่ฉิบหายก็ตาม ทุกข์เป็นของทรมานมาก ไม่ดี จึงไม่มีใครอยากเห็นทุกข์ แต่ก็จำต้องเกิดมารับความทุกข์จนได้ เพราะไม่รู้ทางออกนั่นเอง สัตว์ทั้งหลายจึงพากันเวียนว่ายตายเกิด ดังที่รู้ๆเห็นๆกันอยู่นี่แล การเกิดการตายนั้น มันเกิดมันตายมากี่กัปกี่กัลป์แล้ว ที่อยู่นี้ก็ภพหนึ่ง แล้วข้างหน้าอีกก็สองแล้ว ที่เป็นมาก็เท่าไรแล้ว มันจะเกิดเป็นอะไรมากเท่าไร เรื่องการเกิดการตายของจิต ถ้าไม่มีธรรมเป็นเครื่องตัดทอนภพชาติให้ วิญญาณแต่ละดวงนับไม่ได้เลย น้อยลงน้อยลง เพราะธรรมเป็นเครื่องตัดเครื่องย่นย่อเข้ามา ย่นภพย่นชาติเข้ามา เกิดก็เกิดจริง แต่มีความสุข ผู้ที่มีบุญนี่ต่างกันกับผู้มีบาปอยู่มาก เพราะมีที่หลบที่เลี่ยง ถ้ามีความดีไม่โดนทุกข์อย่างจังๆ เหมือนคนขี้บาป หาบแต่กองทุกข์โดยถ่ายเดียวนะ ยังมีที่ผ่อนคลายความทุกข์ลงได้ด้วยบุญ ถ้าไม่มีความดีไม่มีทาง ก็เหมือนว่าโรคไม่มีหมอไม่มียา โดนของแสลงเข้าไปทุกวันทนได้ยังไง อีกหน่อยมันก็ตายได้สิ ถ้าฟังหมอโรคหายได้ ถ้าไม่เป็นโรคสุดวิสัยจริงๆ จิตของเราก็เหมือนกัน ท่านถึงสอนให้พากันสร้างความดี สอนด้วยความดีนะ ไม่ใช่เลิศด้วยความให้สร้างความดี พระพุทธเจ้าเป็นผู้สอนนะ คนเราเลิศชั่ว นี่เรื่องของกิเลสที่มันต้มตุ๋น มันตุ๋นคนต้มตรงนี้แหละ ยิ่งหลอกว่าตายแล้วสูญนี่ยิ่งถนัด เอาให้หลับทั้งเป็นเลย คนคนนี้ไม่มีทาง ถ้าหากจิตนี้ยังไม่เลิกคิดเลิกเชื่อแบบล่มจมเมื่อไรแล้ว อย่างไรก็จะล่มจมอย่างนี้ตลอดไป เกิดตายเกิดตาย ด้วยความสำคัญตนว่าตายแล้วสูญ แต่ธรรมชาติแท้มันไม่สูญ มันเคยเป็นมาเท่าไรแล้ว ถ้าหากว่ามันเป็นไปได้ดังความเข้าใจ มันก็ต้องสูญไปนานแล้ว แต่นี้มันเป็นไปไม่ได้ มันถึงเป็นมาอย่างนั้น นี่แหละธรรมะ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้แก้ความหลงผิดอันเป็นพิษเป็นภัยเหล่านี้ ออกจากใจสัตว์ อเนกชาติสังสารัง สันทาวิสัง อนิพิสัง ขหการังคเวสันโตทุขา ชาติปุณปุนัง ขหการกะทิโทสิ ปุณเคหัง นกาหสิ สัพพาเตภาสุกาภัคคา ขหกูตัง วิสังคตัง วิสังขารคตัง จิตตัง ตัณหานัง ขยมัชฌคา ในปฐมโพธิอัตถกถาธรรมบท ท่านได้ตรัสรู้พระโพธิญาณและพิจารณาอวิชชา ย้อนหลังไปย้อนหลังไป จนกระทั่งเข้ามาสู่ปัจจุบัน ตัดขาดสะบั้นลงไป ตั้งแต่นี้ต่อไป อวิชชาที่เข้ามาปลูกสร้างเรือนให้เราไม่มีแล้ว ท่านเคยรู้เมื่อไรตั้งแต่ก่อน แต่เมื่อรู้แล้วเป็นยังไง ทรงอุทานขึ้นมาผึงทันที นี่แหละ ท่านจึงสอนให้สร้างความดี ความดีสำคัญมากนะ อย่างที่พูดเมื่อวาน ระวังให้ดีเรื่องที่จะมาตัดรอนความดีของเรา มีอยู่ทุกระยะนะ เพราะกิเลสมันเคยครองหัวใจเรามามากต่อมากแล้วนานแสนนาน แล้วมันไม่ยอมลงจากหัวใจสัตว์ง่ายๆ เวลาเราจะทำความดี คือจะหนีจากอำนาจ ดังเมื่อวานพูดถึงคนที่ถูกกิเลสต้มตุ๋น ให้เชื่อไปว่า บาปไม่มีบุญไม่มี นี่แหละของมัน มันถึงกีดกั้นกีดขวางไว้ทันที จะทำอะไรก็ตาม มันจะมีเรื่องขัดขวางขึ้นมาจนได้ สังเกตดูหัวใจเราก็รู้เอง ไม่ต้องถามใคร เวลาเราจะทำความดี มันจะมีอุปสรรคแสดงขึ้นมา แม้ไม่มีอุปสรรคมาจากที่ไหนก็ตาม แต่อุปสรรคนั่น คือความคิดของเจ้าของนั่นแหละ มันให้สร้างขึ้นมา สุดท้ายเราก็ล้มตามมันเสีย เสียไปแล้วนู่น มันเอาตับเอาปอดไปกินแล้ว กว่าจะรู้หรือไม่รู้เลยก็มาก ความดีนี่ถ้าเราทำจนเคยชินแล้วชำนาญแล้ว ทีนี้ไม่ทำไม่ได้นะ ความดีอันใดที่มีกำลังแล้วไม่ทำไม่ได้ เช่นเราเคยไหว้พระทุกวัน วันหนึ่งนะ ไม่ไหว้ไม่ได้ หาความสบายไม่ได้ นั่นเห็นไหมกิเลสกับธรรมมันฟัดกัน ธรรมะจะเอาให้ได้ จะให้สวดมนต์ให้ได้ กิเลสมันไม่ได้นี่ฟัดกันตรงนี้ เวลาธรรมมีกำลังให้ทานวันหนึ่งหนึ่งไม่ให้ขาดได้ ไม่ได้ให้ทานไม่ได้ เมื่อเคยต่อนิสัยแล้ว เห็นอะไรมีอะไร ไม่ได้มีแต่อยากจะให้ทาน นี่อำนาจทานนี่สูง แล้วมันเห็นมันรู้ในหัวใจนั่นแหละ จากคนคนเดียวกันนั่นแหละ แต่ก่อนมันเป็นอย่างนั้น จิตคิดอย่างนั้น แต่บัดนี้จิตมันคิดอย่างนี้ ต่อไปเมื่อแก่กล้าสามารถแล้ว ทุกอย่างจะราบรื่นไปตามๆกันนั่นแหละ เท่านั้นคือธรรมในหัวใจเรา สร้างเข้าไปสร้างเข้าไป แล้วจะมีกำลังมากขึ้นบนหัวใจเรา แล้วตีกันแหลกเลย ไม่มีกิเลสตัวไหนจะกล้าหาญมาต่อสู้กับธรรมได้ ธรรมขึ้นครองใจแล้ว ก็เช่นเดียวกับกิเลสที่ขึ้นครองใจมาก่อนนั่นแหละ มันมีอำนาจมากขนาดไหน ธรรมก็มีอำนาจมากฉันนั้นเช่นกันเต็มที่ อำนาจแห่งความดีมีเวลาที่มีกำลัง ขอให้ทำไปสร้างไปเถอะ อย่างไรก็ไม่พ้นที่จะเป็นอย่างที่ว่านี้ ธรรมะของพระพุทธเจ้า ไม่เคยหลอกโลกหลอกสงสาร ไม่เคยต้มตุ๋นใครนอกจากกิเลสเท่านั้น ให้พากันตั้งใจทำนะ เกิดมาในชาตินี้ภพนี้ เราเหมาะที่สุดแล้ว ที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา ศาสนานี่เป็นศาสนาของท่านผู้เลิศ พระพุทธเจ้าผู้เป็นเจ้าของศาสนาเป็นผู้สิ้นกิเลสทุกอย่าง ไม่มีเหลือในพระทัย ทรงเห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่าง นำมาสอนโลกด้วยความรู้ด้วยความเห็น ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรโกหกเลย ให้เราพยายามตะเกียกตะกายไปตามพระองค์ แล้วจะค่อยๆเป็นไปเรื่อยๆ ชาตินี้มีต่อชาติหน้า ชาติหน้าต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไป ถึงจะเกิดก็เกิด คนมีความดีย่อมมีที่หลบที่ซ่อน มีที่หลบที่เลี่ยง ที่ซุกที่ซ่อน ที่ผ่อนคลายความทุกข์ทั้งหลาย ไม่เหมือนคนหาบหามกองทุกข์อย่างเดียว ไปไหนไม่มีทางพ้นนะ ไม่มีหวังว่าจะมีความสุขความเจริญกับโลกผู้ดีเขาแหละ เอาละ พอนะ